สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2/1 วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูจะมาสอนในเรื่องคำที่มักเขียนผิดนะคะ เชิญรับชมได้แล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะคำที่เขียนผิดบ่อยนะคะ มาดูนะคะ คำแรกคำที่เขียนถูกนะคะ บุคลากรนะคะ มักจะเขียนผิดมีคอควายนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งตัว คำที่สองคำว่าสังเกตนะคะ สังเกตจะไม่มีสระอุนะคะ มักจะเขียนผิดก็คือไปเติมสระอุใต้ต่อเต่า คำที่สามคำว่าโอกาสนะคะ เขียนถูกก็คือจะต้องเป็นสอเสือนะคะ คำที่สี่คำว่ารถยนต์นะคะ จะต้องเป็นต่อเต่ากะลันตัวเดียวนะคะ คำที่ห้าคำว่าภาพยนตร์ จะต้องเป็นตรอกะลันนะคะ คำที่หก คำว่าปรากฏนะคะ จะต้องเป็นตอประตักนะคะ คำที่7คำว่ามาตรฐาน มาตรฐานนะคะ จะไม่มีสระอานะคะคำที่เขียนถูกต้อง คำที่8คำว่าสัมมนานะคะ จะมีมอม้า2ตัว คำที่9คำว่าอนุญาตนะคะ จะไม่มีสระอิบนต่อเต่านะคะ และคำที่10คำว่าโลกาภิวัตน์นะคะ จะเป็น ต่อเต่านอหนูกะลันนะคะ ไม่ใช่ทอผู้เฒ่านะคะ นอหนูกะลันนะคะ เรามาดูคำไทยที่มักเขียนผิดกันต่อนะคะ เดี๋ยวหน้านี้คุณครูจะยกตัวอย่างเป็นบางคำให้นักเรียนดูอย่างเช่นคำว่า นะคะ จะไม่มีไม้เอก ส่วนสวัสดีค่ะ จะมีไม้เอกนะคะ รสชาตินะคะต่อเต่าสระอินะคะคำว่า ลำไยนะคะ จะเป็นไม้มลาย ส่วนหลงไหลจะเป็นไม้ม้วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านวันนี้ต่อเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ 81 และ 82 ในข้อที่ 5 และข้อที่ 6 โดยข้อที่ 5 เขาบอกว่าขีดเครื่องหมายถูกทับผึ้ง หน้าคำที่สะกดถูกต้องหรือคำที่เขียนถูกต้องนะคะ ส่วนข้อ 6 นะคะ เขาบอกว่าเขียนคำจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดนะคะ โดยอย่างเช่น รูปไก่นักเรียนก็เขียนกอไก่นะคะ แล้วมาเรียงคำให้ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ